เปิดใจกับความเป็นตัวของครูเงาะในตอนนี้คุณอาจจะคิดว่าครูเงาะเป็นคนมีชีวิตที่สำเร็จและมีความสุข แต่ในอดีตมีปมที่ทำให้เธอกลัวการถูกปฏิเสธ มาดูกันว่าครูเงาะมีปมอะไรบ้าง และเธอได้แก้ปมเหล่านั้นอย่างไร ครูเงาะเป็นครูสอนการแสดงและ acting coach ระดับประเทศ แต่ในอดีตเธอเคยมีปมที่ทำให้เธอกลัวการถูกปฏิเสธ คือเมื่อเธอยังเป็นเด็กครูเงาะเคยคิดว่าครั้งหนึ่งพ่อไม่รักเธอและเมื่อเธอมีความคิดนี้แล้ว มันก็ทำให้เธอกลัวการถูกปฏิเสธ ทำให้เธอต้องพึ่งสายมูเพื่อดึงดูดความรักพังจากอดีต แต่ในปัจจุบันชีวิตของครูเงาะมีความสุขมาก เพราะเธอได้พบรักแท้ที่เกื้อหนุน จากสายธรรม และเธอก็เตรียมวางแผนเกษียณจริงๆด้วย ในรายการคุยแซบโชว์ที่มีเบนซ์พรชิตาและดีเจพุทธพุทธิชัย เป็นพิธีกรครูเงาะได้เปิดใจเล่าเรื่องราวของชีวิตเธอทั้งในปัจจุบัน และในอดีตที่มีปมที่ทำให้เธอกลัวการถูกปฏิเสธ ครูเงาะเล่าเกี่ยวกับว่าเธอมีความกลัวการถูกปฏิเสธ เพราะเมื่อเธอยังเป็นเด็กมีครั้งที่เธอคิดว่าพ่อไม่รักเธอเมื่อเธอมีความคิดนี้แล้ว มันก็ทำให้เธอกลัวการถูกปฏิเสธทำให้เธอต้องพึ่งสายมูเพื่อดึงดูดความรักพังจากอดีต เมื่อเธอเป็นเด็กมีครั้งที่เธอคิดว่าพ่อไม่รักเธอ เพราะเธอเห็นว่าพ่อเสีย และไม่ได้ไปมีชู้อะไรแต่เธอก็ไม่รู้สึกว่าเธอมีปมครูเงาะเป็นคนมั่นใจในตัวเองมาตั้งแต่เด็กแต่เมื่อเธอเห็นนักแสดงของเธอดังด้วยมันมีความกลัวทำให้เธอต้องไปเรียนจิตวิทยาเกี่ยวกับเรื่องสะกดจิตบำบัดเพื่อช่วยนักเรียนแต่กลับโดนเต็มๆทำให้เธอรู้สึกว่ามีปม เมื่อเธอไปเรียนจิตวิทยาเธอได้เรียนรู้ว่ามนุษย์เราทุกคนมีปมจะเป็นปมที่เราได้รับจากครอบครัวหรือจากสังคมปมหมายความว่า เราได้รับความรู้สึกจากความกลัวบางอย่างทำให้เราใช้สมองของความกลัวเป็นสัญชาตญาณในการขับเคลื่อนทำให้เราเกิดความกลัวต่อสิ่งต่างๆที่เราได้รับจากความกลัวนั้น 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 เมื่อเธอไปเรียนจิตวิทยาเธอได้เรียนรู้ว่ามนุษย์เราทุกคนมีปมจะเป็นปมที่เราได้รับจากครอบครัวหรือจากสังคมปมหมายความว่า เราได้รับความรู้สึกจากความกลัวบางอย่างทำให้เราใช้สมอง